สวัสดีครับ พี่ควอนตัมนะครับ นี้จะมาสอนการวาดภาพฉายนะครับ Orthographic นะครับ ภาพฉาย Orthographic ก็คือการวาดภาพ front ด้าน top ด้าน right side ข้อนี้เป็นการ วาดด้าน front อย่างเดียวนะครับ โดยที่เขาให้มาสองวิวนั่นก็คือด้าน top แล้วก็ด้าน right side นะครับ โอเค เรา ลำดับแรกนะครับ project เส้นก่อนเลยนะครับ อ่าพี่ก็บอกทุกครั้งนะครับ มัน project ถ้าด้าน top เราก็ไม้บรรทัดธรรมดามากดไว้กับเส้นเนี่ยทาบให้สนิท อย่างนั้นกดไว้ให้แน่นนะครับ จากนั้นใช้ไม้บรรทัดอีกอันหนึ่ง มานะครับ ไม้บรรทัดด้านฉากตรงนี้ โดยเอาด้านฉากด้านล่างข้างล่างไปชิดไว้กับไม้บรรทัดที่เรากดไว้ จากนั้นสไลด์ไปนะครับพี่ไล่จาก front ถึง พี่ต้องการเส้นเบาบางตรงนี้ เป็นแค่แบบ project มาเฉยๆนะครับ นี่พี่ก็ project มา แม้ว่ามันจะเป็นจริงๆไม้บรรทัดธรรมดาก็ทาบขีดลงมาก็ได้ แต่เราฝึกไว้นะครับ เป็นการฝึกใช้เครื่องมือนะครับ เพราะว่าถ้า บางทีเนี่ย มันเป็นแค่จุดตัดมันก็จะ มันก็จะยากเนาะ มันก็ใช้แบบทาบธรรมดาไม่ได้ต่อไปก็เหมือนกัน เอาไม้บรรทัดธรรมดาไปทาบไว้ฝั่งนี้เนี่ยทาบเส้นตรงนี้ให้สนิทนะครับงั้นก็หมุน ไม้บรรทัดโดยเอาด้านฉากไปชิดกับด้านที่เรากดไว้นะครับสไลด์มา ไหน ด้าน right side ส่วนไหนบ้าง ส่วนของวงกลมด้านล่างตรงนี้ ก็สไลด์ไป ถึงตรงนี้สไลด์ไป ตรงนี้ project ไปให้หมดเลยนะครับ ที่บอกทุกครั้งว่าทุกเส้นที่เรา project เนี่ยมันจะใช้นะครับ มันจะถูกใช้ เพราะว่ามันคือรูปเดียวกัน มันมีความสัมพันธ์กันนะครับ ถ้าเส้นไหนที่เรา project แล้วมันไม่ถูกใช้แสดงว่าผิดแล้วนะครับ โอเค ต่อไปพี่จะพาอ่านแบบ เนี่ยถ้ามองด้าน right side อ่ะ เราจะพอเดาออกว่า อ๋อ มันมีกำแพงอันนึงสูง แล้วก็มีการเจาะรู จากนั้นมีการส่วนเนี้ยที่มันยื่นออกมา เห็นนะ เพราะมันเห็นเป็นเส้นจริง มันยื่นออกมาเป็นลักษณะขั้นบันได เราไปมองด้าน top อ๋อ นี่ไงไอ้ขั้นบันไดที่มันยื่นออกมา ในส่วนนี้ ส่วนไอ้ที่เป็นกำแพงแล้วเป็นครึ่งวงกลมเจาะก็คือส่วนนี้นะครับ ถ้ามองด้าน front ก็จะเห็นแค่สี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านกำแพงยาวๆ แล้วก็เป็นขั้นบันไดขึ้นไปตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวพี่พาเขียนให้ดูนะครับ นี่เป็นกำแพงก่อนเลยนะครับ เพียงการเส้นจริงกดจริง ด้านล่างเนี่ยมันเป็นเส้นยาวอยู่แล้วนะครับ ฮะใครมองไม่ออกไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวพี่พา วาดให้ดูนะครับ โอเค แพงไม่สุดนะเพราะว่ามันมีเนื้อเดียวกันที่เป็นบันไดตรงนี้นะครับ แล้วก็บันไดขั้นแรก ตรงนี้นะครับ ขั้นสองสามสูงไปถึงตรงนี้เลยเนี่ยสูงไปตรงที่พี่เราโปรเจกต์กันมาเนี่ยครับ นะครับ จากนั้นก็ขีดบันไดแต่ละขั้นก็คือตรงนี้ ตรงนี้ ครับแค่นี้เองนะครับ มีส่วนของครึ่งวงกลมที่เรามองไม่เห็นก็ต้องเป็นเส้นประนั่นเอง hidden line ที่บอกว่าถ้า ไอ้เส้น hidden line เนี่ย <coughs> ถ้ามันขีดติดกับเส้นจริงให้ถ้ามันตั้งฉากกับเส้นจริงให้ขีดติดเลยนะครับ ข้อนี้เสร็จยังนะครับบางคนบอกเสร็จแล้ว มันเป็นส่วนของครึ่งวงกลมหรือวงกลมเราต้องมีเส้น center line นะครับ center line วิธีขีดเส้น center line ลักษณะนี้ขีดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ลบตรงนี้นิดนึง โอเค ก็คือเราต้องเว้นจากเส้นจริงไว้แล้วก็ขีดออกมานะครับเนี่ยเว้นจากเส้นจริงไว้นิดนึงแล้วก็ขีดออกมา เป็นเส้นยาวอย่างเดียวเลยมานิดหน่อย แค่นี้นะ อันนี้คือ center center line ที่ขีดอย่างนี้ โอเคไหมอ่าใครมองไม่ออกเดี๋ยวพี่เอารูปสามมิติมาให้ดูนะ คุณ นี่นะครับก็จะเป็นรูปสามมิติของข้อนี้ เนาะนะสักครู่นะ เนี่ยจะเห็นไหมว่าไอ้ตรงขั้นบันไดที่มันยื่นมาก็คือส่วนนี้เห็นนะ แล้วก็มีกำแพงสูงตัดครึ่งวงกลมตรงนี้นะครับนะ มองด้าน top ก็เป็นขั้นบันไดตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะมองด้าน top นะก็เห็นมีสี่เหลี่ยมแล้วก็ส่วนโค้งก็ตรงนี้ มองด้าน front เนี่ยเดี๋ยวพี่ใส่ตัวเลข โดยพี่ตั้งชื่อ แต่ละจุดของด้าน front ไว้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ใส่ตัวเลขนะครับเพื่อที่เดี๋ยวพวกเรามองตามนะครับก็จะทำให้พวกเรามองเห็นภาพมากขึ้นเข้าใจมากขึ้น ตรงนี้ก็คือหมายเลขหนึ่งอ่ะมองรูป isometric หรือสามมิติตรงนี้อ้างอิงไปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือสอง นี้ก็คือสาม เก้าตรงนี้นะครับ แปด จุดนี้ แล้วก็มาสี่มุมนี้ ฝั่งนี้ก็หกด้านล่างสุด มาตรงกลางก็คือห้า ต่อไปก็เป็นเจ็ด ต่อไปก็สิบข้างบน เนี่ยอันนี้เองนะครับอ่าพวกเราลองมองตามเนาะ ว่า <coughs> ตรงไหนคือส่วนไหนบ้างนะครับ โอเคลำดับถัดไปเดี๋ยวพี่พาไปดูรูป isometric ที่เป็น SolidWorks นะครับ นี่พี่สร้างไว้ให้แล้ว เนี่ยอันนี้ก็คือข้อนี้นะครับ นะมองด้าน ด้าน front นะครับด้าน front นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นตัว L บันไดบันไดนะครับ ตัว L แล้วก็บันไดตรงนี้อ่าเราคงไม่มอง เห็นนะซึ่งมี hidden line นะเดี๋ยวพี่เปิดเป็นลักษณะ hidden line ให้ดู นะครับพวกเราจะได้ เห็น มากขึ้น นะครับ เห็นนะว่าตรงนี้มันต้องเป็นเส้นปะนะครับที่เหลือเป็นเส้นจริงเนี่ยเส้นจริงนะครับแต่ตรงนี้เป็นเส้นปะเส้นปะเพราะอะไรนี่ง่ายส่วนโค้งของเครื่องวงกลมตรงนี้นะครับที่ มันเป็น ส่วนที่มันจุดยอดตรงโค้งนี้นะครับโอเคเนาะตรงนี้ ผมว่าพอเข้าใจนะครับตรงนี้นะครับ ต่อไปด้าน right side ลองดูซิอันนี้พี่ทำเป็นรูปปกติ นี่ด้าน right side นะจากด้านนี้มองไปด้าน right side นี่นะครับก็จะเหมือนรูปที่เขาให้มาก็คือส่วนนี้มีครึ่งวงกลมสามเหลี่ยมไปมองด้าน top บ้างนะ อ่ะมองด้าน top ปึ๊บ มองด้าน top ตรงนี้นะบันไดบันไดบันไดสี่เหลี่ยมครึ่งวงกลมสี่เหลี่ยมตรงนี้ นะครับ นะก็จะเห็นตรงนี้ นี่ก็เท่านี้เลยนะครับ โอเคหวังว่าจะช่วยให้น้องๆเห็นภาพมากขึ้นนะครับเห็นภาพชัดขึ้นเนาะว่าเป็นยังไง ฝึก ฝึกมองภาพเรื่อยๆครับยังไงก็มองออกแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัว แต่เราก็ต้องค่อยๆ ให้เรา มองไปนะครับมันจะเก่งขึ้นเองนะครับ งั้นข้อนี้ไว้เท่านี้นะครับพี่ ฝากกด Subscribe ให้พี่ด้วยเนาะ ข้อนี้ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ